สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับหนูโกติอารามบอย ตีดเดียวเที่ยวทั่วไทยไปกับ Isuzu D-Max เราจะพาทุกคนไปแอวแป้กันเนอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นัทและ Isuzu D-Max เรามาอยู่ที่จังหวัดแพร่นะคะ เดี๋ยววันนี้นัทมีนัดกับคนแพร่ที่ร้านอาหารระเบียงบึงค่ะ
ว้าว
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่พี่จอนนะคะเป็นเจ้าของร้านอาหารระเบียงบึงค่ะ อาหารน่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะไม่ทราบว่ามีเมนูอะไรบ้างคะ
ครับ แนะนำนะครับก็เป็นยำระเบียงบึงนะครับครับ
ค่ะ หนูแอบเห็น Isuzu D-Max วิเคราะห์จอดอยู่ของใครคะ
พี่เองครับก็ประหยัดน้ำมันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รูปลักษณ์ที่มันดูแบบโฉบเฉี่ยวตรงกับเราพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
เดี๋ยวน่าจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวม่อนหินพิศวงกันต่อค่ะ เดิมเรียกว่าม่อนหินกองนะคะ และชาวบ้านก็ยังคงมีความเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์เหรอเขาเตะบอลเก่งนะ
หยุดตลกก่อนเลย มาดูนี่ดีกว่าค่ะ ลักษณะของเขาเนี่ยจะคล้ายๆเหมือนเสาไฟฟ้า จะมีทั้งหมด 6 เหลี่ยมก็มีค่ะ 8 เหลี่ยมก็มีสมชื่อแหละที่ชื่อว่าม่อนเสาหินพิศวงค่ะ
ติดตามไปดีนะครับว่าทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกัน กับตี๊ดเดียวเที่ยวทั่วไทยไปกับ Isuzu D-Max